สวัสดีครับ พวกเราบริษัท Star Industrial SISC CNC Thai จะมาแนะนำเครื่องตัดพลาสมาเพื่อ ซี เอ็น ซี LGK หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ จี บี ที ซึ่งเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ ใช้เทคโนโลยีใหม่แบบ ไอ จี บี ที Module มีความสามารถพิเศษตรงที่กำลังสูง น้ำหนักเบาเพียง สี่สิบหก กิโลกรัม มีความทนทานสามารถตัดงานได้ สิบสอง ชั่วโมงโดยไม่พัก ในส่วนของด้านหลัง เครื่องจะประกอบไปด้วยเกจวัดแรงดันลม ใช้ลมแค่ สี่ถึงหก บาร์เท่านั้นเอง และยังมีขั้วสำหรับต่อใช้งาน ซี เอ็น ซี มาให้ ต่อใช้งานไม่ยากใช้ได้กับ ซี เอ็น ซี ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ โดยกระแสอาร์คโวลต์สามารถปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งต่อหนึ่ง จนถึง หนึ่งต่อห้าสิบ เครื่องนี้ใช้แรงดันไฟ สาม เฟส สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ใช้เบรกเกอร์ขั้นต่ำ ห้าสิบ แอมป์ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน ระบายความร้อนด้วยพัดลมขนาด แปด นิ้วในส่วนของด้านหน้า ใช้งานง่าย ปรับกระแสไฟง่ายโดยใช้วอลลุ่มเพียงตัวเดียว ปรับกระแสไฟได้ตั้งแต่ สามสิบ แอมป์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ และยังมีระบบเช็คลม ระบบออโต้ เผื่อลูกค้าต้องการจะนำไปตัดมือ เพียงแค่เปลี่ยนสายเป็นสายตัดมือ และยังมีระบบ safety หยุดการทำงานเมื่อความร้อนสูงในส่วนของสายตัดพลาสมา เป็นรุ่นที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ มีความทนทานสูง เจาะชิ้นงานได้มากสุดถึง แปดร้อย ครั้ง โดยเครื่องตัดพลาสมารุ่นนี้ สามารถตัดชิ้นงานได้ตั้งแต่ สองถึงสิบห้า มิลลิเมตร ไม่ว่าจะเจาะแบบกลางแผ่นหรือจากขอบชิ้นงาน โดยสายของพลาสมา LGK หนึ่งร้อยยี่สิบ สามารถทนความร้อนได้สูงเป็นพิเศษ และยังเปลี่ยนขนาดเบอร์หัวได้โดยขึ้นอยู่กับลักษณะชิ้นงานของลูกค้า ครับ ในส่วนของการทดสอบชิ้นงาน เราจะใช้ขนาดเหล็ก ความหนา หก มิลลิเมตรนะครับ